ฝนตกหนักลงมาที่หมู่บ้านเล็กๆกลิ่นชื้นของดินและใบไม้ผสมกับควันไฟจากเตาเล็กๆทำให้บรรยากาศหนาแน่นจนหายใจไม่สะดวกเสียงฟ้าร้องดังก้องระทมใจร่างสองสาวพี่น้องยืนอยู่ริมหน้าต่างหน้าตาพวกเธอซีดเผือดดวงตาสั่นไหวไม่แน่นอน ห้องเล็กๆของบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นเหงื่อและความร้อนอบอ้าวเงาของพัดลมเพดานหมุนช้าๆทำให้เงาในห้องบิดเบี้ยวไม่เป็นรูปเสียงหัวใจเต้นรัวดังขึ้นในหูเหมือนจะระเบิดความคิดของพวกเธอปั่นป่วน พี่สาวก้าวเข้ามาใกล้น้องดวงตาของเธอสับสนระคนกับความปรารถนาและความกลัวลมหายใจหนักขึ้นร่างกายตอบสนองต่อความรู้สึกที่พวกเธอเองก็ไม่เข้าใจ มือทั้งสองสั่น น้องสาวก้าวถอยหลังรู้สึกถึงความอบอ้าวและความชื้นที่เกาะตามผิวหนังเสียงฝนกระทบหน้าต่างเหมือนเสียงคำเตือนทุกสิ่งรอบตัวเหมือนบีบคั้นเข้ามาในอก ในชั่วพริบตาประตูบ้านเปิดกว้างลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกับเสียงร้องอันแหลมคมทำให้หัวใจทั้งสองกระตุกเงาที่อยู่ในมุมมืดของห้องเริ่มชัดขึ้นใครบางคนยืนอยู่ที่นั่นแค่ดวงตาของเขาก็ทำให้ร่างกายชาไปทั้งตัว ความเงียบที่ตามมาหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออกสองพี่น้องยืนนิ่งมองหน้ากันโดยไม่กล้าเอ่ยคำพูดร่างที่อยู่ตรงหน้าพวกเธอค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ร่างนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆกลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นฝนทำให้ความรู้สึกวิงเวียนขึ้นทันทีเสียงหัวใจเต้นรัวจนแทบได้ยินในหูร่างสองพี่น้องแข็งทื่อมือสั่นเกร็งดวงตาไม่กล้ากระพริบ แสงไฟจากหลอดเพดานสะท้อนบนใบหน้าของเขาเผยให้เห็นรอยยิ้มที่เย็นชาและไร้ชีวิตเสียงลมหายใจของเขาเงียบจนชัดเจนเหมือนอยู่ใกล้กว่าความจริง พี่สาวรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่เข้ามาทั่วร่างเหงื่อผสมกับความกลัวไหลลงหลังคอน้องสาวพยายามถอยออกแต่เท้าติดกับพรมเก่าที่เปียกชื้นเสียงฝนเหมือนตอกย้ำความอึดอัดรอบตัว ร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆดวงตาที่จ้องตรงมามีประกายบางอย่างที่ทั้งน่ากลัวและชวนสับสนความคิดในหัวของสองพี่น้องเริ่มสับสนและร้อนรุ่มพวกเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทันใดนั้นเสียงกระจกแตกดังขึ้นจากมุมห้องทำให้พวกเธอสะดุ้งอย่างแรงเงาที่อยู่ด้านหลังร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้นจนแทบสัมผัสได้เสียงหัวใจทั้งสองกระตุกรัวและความมืดรอบตัวเหมือนกลืนกินทุกสิ่ง ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้จนเงาเกือบทับร่างสองพี่น้องลมหายใจของเขาอุ่นและชื้นเหมือนฝนที่ตกหนักนอกหน้าต่างเสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดดวงตาของสองสาวเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสน มือที่ยื่นออกมาของเขาเกือบสัมผัสผิวพวกเธอเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นราวกับพลังบางอย่างกระซิบเข้าหาหูไม่ต้องกลัวแต่จงเผชิญหน้ากับความจริงความหมายของคำพูดทำให้ลมหายใจทั้งสองติดขัด แสงไฟสลัวลงร่างของเขาเริ่มบิดเบี้ยวเป็นเงาแปลกประหลาดเสียงฝนที่เคยเป็นเพียงเสียงธรรมชาติเพิ่มความหลอนเสียงกระจกแต่ก่อนหน้านี้เริ่มก้องซ้ำเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอราวกับห้องทั้งห้องกำลังหายใจ พี่สาวก้าวถอยหลังรู้สึกถึงความหน่วงที่พุ่งเข้ามาในอกความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้ร่างสั่นเทาน้องสาวมองไปรอบตัวเห็นเงาและรูปร่างบิดเบี้ยวเคลื่อนไหวอย่างไม่มีชีวิตเสียงลมหายใจของเธอเองดังแทรกเข้าไปในความเงียบที่หนาทึบ ทันใดนั้นร่างนั้นยื่นมือออกมาผลักสองพี่น้องไปทางหน้าต่างพวกเธอรู้สึกถึงแรงดึงดันและความเย็นสั่นสะท้านร่างทั้งสองล้มลงบนพื้นไม้เปียกเสียงฝนที่กระทบหลังคาเหมือนคำเตือนสุดท้าย แสงฟ้าแลบสว่างวูบขึ้นเผยให้เห็นร่างที่ไม่ใช่มนุษย์เต็มรูปสองพี่น้องตระหนักถึงความจริงอันน่าสยดสยองเงาที่อยู่ตรงหน้าเป็นสิ่งที่พวกเธอไม่เคยคิดว่าจะได้พบ ความเงียบกลับมาปกคลุมทุกสิ่งแต่ความกลัวและความตื่นตระหนกยังคงแผ่ซ่านในห้องร่างของสองพี่น้องหยุดนิ่งดวงตาจ้องมองไปยังมุมมืดราวกับรู้ว่าพวกเธอยังไม่ปลอดภัยและสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น เสียงฝนค่อยๆเบาลงแต่ความหนาวเย็นยังคงแผ่ซ่านในห้องเงาที่อยู่มุมมืดเริ่มเคลื่อนใกล้จนแทบแตะพวกเธอพี่สาวกัดริมฝีปาก แน่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวาดกลัว น้องสาวรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้เข้ามาในร่างเสียงหัวใจเต้นดังเป็นจังหวะเดียวกับเสียงกระจกแต่ก่อนหน้านี้ลมหายใจร้อนผสมความชื้นเข้ามาในปากและจมูกร่างนั้นเริ่มพูดอีกครั้งเสียงเหมือนกระซิบลงไปในหัวพวกเธอไม่สามารถหนีความจริงได้ความลับต้องถูกเปิดเผยทุกคำพูดเหมือนมีแรงดึงร่างทั้งสองเข้ามาใกล้แสงไฟวูบวาบเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในมุมห้องร่างเล็กๆอีกสองร่างที่พวกเธอคิดว่าหายไปปรากฏตัวขึ้นดวงตาของพวกมันว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความทุกข์ราวกับสะท้อนความผิดบาปและความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้พี่สาวกรีดร้องร่างทั้งสองสั่นสะท้านไปตามแรงกรีดร้องเสียงนั้นสะท้อนในห้องจนรู้สึกเหมือนฝังลึกเข้าไปในกระดูกเสียงหัวใจของพวกเธอกับเสียงกระซิบของร่างนั้นประสานกันทำให้ห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดทันใดนั้นร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้ากลายเป็นเงาแปลกประหลาดดวงตาเริ่มเรืองแสงสีแดงจางๆเสียงหัวใจของสองพี่น้องช้าลงเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะความรู้สึกอบอ้าวกลิ่นฝนกลิ่นเหงื่อทุกอย่างรวมกันจนเหมือนจะกลืนกินจิตใจ พวกเธอไม่สามารถขยับได้ร่างทั้งหมดราวกับลอยขึ้นเหนือพื้นฝันร้ายที่เป็นจริงอยู่ตรงหน้าเสียงกระซิบกระซิบในหัวใจบอกว่าไม่มีใครปลอดภัยทุกสิ่งกำลังถูกเปิดเผยความจริงที่น่ากลัวที่สุดกำลังเข้ามาใกล้จนสัมผัสได้ ร่างเงาเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมเย็นที่พัดผ่านผิวพวกเธอพี่สาวรู้สึกว่าหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะมือสั่นจนไม่สามารถจับอะไรง่ายๆน้องสาวร้องไห้น้ำตาไหลปะปนกับเหงื่อความหวาดกลัวทำให้ร่างสั่นสะท้าน เสียงกระซิบเริ่มดังชัดเจนขึ้นจงยอมรับจงยอมรับทุกคำเหมือนเจาะเข้าไปในสมองของพวกเธอเสียงฝนที่เคยเป็นเพียงเสียงธรรมชาติกลายเป็นจังหวะกลองที่บีบอัดความกดดันอย่างรุนแรงแสงไฟสลัววูบวาบอีกครั้งเผยให้เห็นภาพซ้อนของความจริงในห้องมุมหนึ่งมีร่างที่เคยหายไปอยู่ตรงนั้นมือของพวกเขาถูกมัดไว้ด้วยเชือกบางๆร่างกายสั่นและบิดเบี้ยวพี่สาวรู้สึกเหมือนเห็นเงาของตัวเองสะท้อนออกมาจากร่างนั้นความสับสนและความกลัวปะปนจนไม่อาจแยกแยะได้น้องสาวพยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างเงาดันเข้ามาใกล้จนแทบไม่มีพื้นที่ว่างความหนาวเย็นและความชื้นบีบคั้นทุกอนูของร่างกายพวกเธอสัมผัสถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่สามารถต้านได้ทันใดนั้นเงาเริ่มกวัดแกว่งและเปลี่ยนรูปร่างทั้งสองเห็นหน้าตาของผู้ที่พวกเธอคิดว่าปลอดภัยกลับบิดเบี้ยวเป็นภาพสยดสยองใบหน้าที่คุ้นเคยเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย็นชาและสายตาที่ไม่มีชีวิตเสียงหัวใจพวกเธอกระแทกกับกระดูกอย่างรุนแรงพี่สาวกรีดร้องสุดเสียงความหวาดกลัวถึงขีดสุดน้ำตาไหลลงตามแก้มน้องสาวร้องไห้สะอื้นและพยายามปกป้องตัวเองแต่แรงดึงดูดยังคงพาเข้าหาเงาที่น่ากลัวร่างทั้งสองเหมือนถูกกักขังอยู่ในฝันร้ายที่เป็นจริงแสงฟ้าแลบอีกครั้งเผยให้เห็นห้องที่เปียกชื้นเต็มไปด้วยเงาบิดเบี้ยวและความมืดที่กำลังกลืนกินทุกอย่างพวกเธอรู้สึกถึงความจริงอันน่าสยดสยองชัดเจนขึ้นความลับที่ถูกเก็บซ่อนมานานกำลังเปิดเผยต่อหน้าร่างเงาเริ่มขยับเข้าใกล้สุดขีดเสียงกระซิบดังขึ้นในทุกส่วนของหัวใจพวกเธอไม่สามารถขยับไม่สามารถหายใจได้เต็มที่ร่างถูกดึงเข้าหาความมืดและทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะพังทลายร่างเงาเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสผิวของสองพี่น้องลมหายใจเย็นเฉียบปะทะใบหน้าเสียงหัวใจของพวกเธอดังเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอราวกับถูกดึงเข้าไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุดพี่สาวรู้สึกถึงแรงดึงลึกลงไปในอกความหวาดกลัวทำให้ร่างสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่อยู่น้องสาวพยายามร้องเรียกแต่เสียงหายไปเหมือนถูกกลืนหายไปกับอากาศหนาแน่นรอบตัว
สิ่งที่ต้องทำเพื่อรอดชีวิต เมื่อฉันหยิบเชือกแน่นก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง เขาเข้ามาใกล้ทุกวินาทีรอยยิ้มของเขาไม่หายไปแต่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ฉันโยนเชือกขวางทางเขาหยุดชั่วครู่ตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ความเงียบที่ตามมาเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ ฉันก้าวไปอีกฝั่งของห้องพยายามใช้ทุกแรงเพื่อหนี เขาโกรธขึ้นเสียงหัวเราะเย็นชากลายเป็นคำสั่งร้ายแรง ทุกความทรยศและแรงจูงใจของเขาชัดเจนแล้วเขาพยายามปิดทุกทางออกแต่ฉันยังมีความหวังเล็กๆว่าจะเอาชีวิตรอดและในใจฉันความรู้สึกว่าเพื่อนที่เคยไว้ใจได้กลายเป็นศัตรูที่แท้จริงทำให้ทุกลมหายใจตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมฉันรวบรวมแรงทั้งหมดก้าวถอยหลังอย่างช้าๆจนพบหน้าต่างไม้เก่าแรงลมพัดเข้ามาเย็นเฉียบทำให้เส้นผมปลิวไหวฉันฉวยโอกาสกระโดดออกไป ร่างฉันตกลงบนพื้นเปียกลมหายใจฉันหอบแรงแต่หัวใจยังเต้นรัวด้วยความตื่นตัว เขายืนอยู่ขอบบ้านมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแต่ไม่กล้าเข้ามาอีก ฉันวิ่งผ่านพุ่มไม้และทางเดินเล็กๆจนเห็นถนนหลักแสงไฟสว่างทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยขึ้นเล็กน้อย ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ฉันไม่หันกลับไปอีก แม่น้ำข้างทางสะท้อนแสงไฟราวกับเป็นทางสว่างนำฉันไปสู่ชีวิตใหม่ แม้ใจยังสั่นด้วยความทรงจำที่เจ็บปวดแต่ฉันรู้แล้วว่าความกลัวและความหวาดระแวงจะไม่ครอบงำฉันอีก เพื่อนที่เคยไว้ใจได้กลายเป็นศัตรูแต่ฉันยังมีชีวิตและนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง ฉันหยุดยืนมองฟ้ามองดวงดาวที่ส่องแสงแม้โลกจะมืดแต่ยังมีความหวังให้เริ่มต้นใหม่ ทุกลมหายใจตอนนี้เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความตั้งใจ ฉันเดินต่อไปด้วยหัวใจที่พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งแม้ความทรยศและความชั่วร้ายเคยอยู่ใกล้ตัว